มื้อนี้สาวอุดรสิใส่เป็นแบบขูดเอานะคะบักหุ่ง
เอาไว้ในกระเป๋ายังไม่อ่าน
นี่ค่ะ ขูดสาวอุดรสิบ่เอาหลายนะคะมื้อนี้สาวอุดรสิบ่ตำหลายค่ะเพราะว่ากินกันแค่สองสามคนค่ะ ซึ่งเครื่องมันหลายนะคะสาวอุดรสิตำใส่เห็ดน้ำนะคะ
ได้ยินปวดทางไปเลย
นี่ค่ะสาวอุดรจะใส่ใส่จักหน่อยก่อนน้องสาวอุดรสิบ่อิ่ม มื้อนี้เราสิมาตำบักหุ่งกันอีกนะคะพี่น้อง หลังจากพักเบรกกินข้าวคือเก่าละค่ะ เวลากินข้าวของสาวอุดรกับน้องๆค่ะ ก็สิตำบักหุ่งเครื่องของเราก็สิมีบักหุ่ง
เอาเสียง
หมูยอ แล้วก็มื้อนี้สาวอุดรสิใส่เห็ดเข็มนะคะ แล้วก็มะเขือ แล้วก็มะเขือเทศ บักนาวสาวอุดรบ่ได้ออกมาแต่บ้านสาวอุดรวางไว้พุ่นนะคะอยู่ในตู้เย็นค่ะ กับแลดิดนี่แลดิดนี่เราสิบ่ได้ตำใส่นะคะสาวอุดรเอามาไว้ถ้ากินกับค่ะเดี๋ยวเราไปตำกันเลยนะคะง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตำกันเลยนะคะสาวอุดรก็ได้ตำมาบักพริกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะคือเก่าค่ะ สาวอุดรก็สิใส่บักเลนนะคะเฮือนบักเขือเทศค่ะลงไปคือเก่าค่ะ
ว่าสิบอกเราอ่ะ หูฟังดังได้ยืนฟังได้แบบ
สาวอุดรก็สิใส่บักเขียลงไปอีกค่ะ ตำอีก บ่ใส่เป็นหน่วยนะคะบักเกียวมันหลุดมือจ้ะ
ได้เป็นว่าไง
ใส่ลงไป เบิ่งบักเขียค่ะ บักเขียประเทศนอกแบบนี้ก็ต้องกินนะคะถิ่มบ่ได้ค่ะ นะคะสาวอุดรกะสินี่ค่ะมื้อนี้น้องสาวอุดรว่าบ่ให้ตำสมปานใดสาวอุดรสิบ่ใส่ใส่หลายค่ะสาวก็สิใส่ปลาแดกจ้ะหรือปลาร้าเรานั่นเองปลาค่ะ สาวอุดรก็สิใส่ ผงชูรสค่ะ มักหลายใส่หลายมักหน่อยใส่หน่อยตามใจชอบนะคะ นี่ค่ะ กับ น้ำตาลจ้ะ
ไอ้แอนด่าว่าไปตกเราได้แล้วทำไม
น้ำตาลนะคะ สาวอุดรมันมีน้ำตาลปี๊บนะคะ ก็เลยใส่อัน นี่ยังก่อนน้ำตาลทรายแทนค่ะ สิใส่ เส้น บักหุ่งลงไปก่อนนะคะ กับเห็ดค่ะเห็ดใส่ลงไปโหลดก็ได้ค่ะ เห็ดเข็มสาวอุดรลวกแล้วนะคะ นี่ แล้วก็ตามด้วย หมูหยอจักหน่อยจ้ะ นี่ค่ะ เผ็ดตายเปล่าเรื่องพี่น้อง สาวอุดรเป็นคนกินเผ็ดจ้ะ นี่ค่ะพี่น้องนะจ๊ะ มันจะเผ็ดค่ะก็พี่น้อง นี่ค่ะ มื้อนี้พอกันครับเมนูตำๆค่ะ น้องเบิ้งสาวอุดรให้เบิ้ง นี่ค่ะ เผ็ดนี่อย่าถามว่าเผ็ดหน่อยหรือเผ็ดตายเบิ้งสีรสค่ะ แซ่บๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ สาวอุดรฝากติดตามฝากไลค์ กดซับสไครต์สาวอุดรนำเด้อค่ะเพราะสาวอุดรมีกำลังใจเฮ็ดคลิป มาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งต่อไปจ้ะ นี่ค่ะ
ที่แม่ว่าถามว่าหูฟังน่ะมันเปิด
เผ็ดเผ็ด
จี พี เอสหาได้บ่ว่า
ปลาแดกน่องๆเลยค่ะ
เอ๊ะ
พอน้ำมันเฮาฮ้อนนะคะ สาวอุดรก็สิใส่กระเทียมลงไปคือเก่าค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กระเทียมหอมแล้วสาวอุดรก็สิใส่พริกลงไปเลยค่ะ ที่เฮาเตรียมไว้นะคะนี่ พริกเลยนะคะ เอาก คั่วพริกกับหอมให้หอมเลยค่ะ คืออาหารของสาวอุดรสาวอุดรสิเน้นกระเทียมทุกอย่างเลยนะคะหม่องบางที่หม่องอื่นเพิ่นอาจสิบ่ใส่กระเทียมค่ะแต่ว่าสาวอุดรน่ะใส่กระเทียมพี่น้อง เพื่อมันสิได้หอม บางคนก็สิว่าโอ๊ยเพิ่นบ่กินกระเทียมฝรั่งสินะแต่สาวอุดรนี่ใส่ค่ะ เลยค่ะ สาวอุดรเฮ็ดกระทะเดี่ยงกระทะอีหยังก็พลิกกระทะแบบนี้บ่เป็นนะคะเพราะว่าเฮาแห้งผู้หญิงเนาะพี่น้องมันนั่นแห้งเฮาบ่ถึงอะนะ สาวอุดรก็เลยผัดเอาคือบ้านๆของเฮาเลยนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ สาวอุดรก็สิเติมน้ำซุปลงไปค่ะ นี่ค่ะ เฮาก็สิ เดี๋ยวให้เพิ่นเดือดจักหน่อยนึงนะคะ ข้อหม้อเฮากระทะเฮาเดือดแล้วนะคะ สาวอุดรก็สิใส่ หอมค่ะ หอมเหลืองล่ะค่ะหอมหั่น ที่สาวอุดรน่ะหั่นเตรียมไว้นะคะ ใส่หอมแล้วสาวอุดรก็สิ หยอดหน่อไม้ค่ะ ใส่หน่อไม้น้ำนิดหน่อย นี่ค่ะ เอาสิ หยอดน้ำเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ก็ตามด้วยพริกหวานค่ะ สาวอุดรก็สิปรุงรสนะคะ ก็สิมี น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวแล้วก็ คนอร์นิดนึงค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะก็สิได้อยู่ประมาณนี้นะคะ บ่ยากคือที่คิดค่ะ นี่ หน้าตาค่ะ คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเสร็จเรียบร้อยจากนี้แล้วสาวอุดรก็สิเอาไป ตักใส่กล่องนะคะ ตักใส่กล่องแล้วก็ส่งให้เพิ่นค่ะ คือเป็นผัดกะเพราเนื้อแบบบ้านๆนะคะ จะเป็นคล้ายๆกับว่าบ้านเฮาก็สิเอิ้นว่า อันอาหารตามสั่งนั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่า สาวอุดรบ่ได้เฮ็ดงานอยู่หม้องร้านใหญ่ร้านหยังนะคะสิเป็นแค่แบบว่าร้านอาหารน้อยๆตามสั่งนะคะนี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะสาวอุดรก็สิซิมรสค่ะ แซ่บ เยี่ยมมากค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็สิไปตักใส่กล่องแล้วก็พร้อมที่สิ ขายนะคะส่งให้เพิ่นผัดกะเพรารสเพิ่นสั่งเผ็ดค่ะ สาวอุดรก็เลยเฮ็ดเผ็ดให้เพิ่นค่ะ เพิ่นกินเผ็ดอีหลีอืมค่ะ สาวอุดรฝาก ไลค์ฝากติดตามกดซับตะไคร้สาวอุดรแหน่เด้อค่ะ พอสาวอุดรมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป พอสาวอุดรได้ มีกำลังใจมาเฮ็ดคลิปเฮ็ดนั่นให้ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ